မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ သၢမ်သိပ်း လိူၼ်ထူၼ်ႈသၢမ် ပီ สองพันยี่สิบห้า กลางၼႂ် เก้าโมง อ่าเฮาค่ะมาถ่อมจำกันค่ะนะข่าวคึดตันอันอัปเดตเยี่ยวเดี๋ยวมีทางหลายๆสั่งอีกครั้งในเนาะ อ่าวันเมื่อในวันที่สามสิบในเนี่ยค่ะนะเมืองไทยค่ะเมืองไทยลงปองจึงเมืองไทย เต เตป่วยก้น เมื่อจอยปัน อ่าตีเมืองมันนะคะนะย้อนผู้ทบเพอิงสันตั้งมนในเหก็ไทยก็ได้ส่งเมื่อนะคะนะ วันเมื่อในวันที่สามสิบเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าอยู่ที่ตับกังหาว ภายไทย เตปล่อยมือก้นสี่สิบแปดเก้าเกาะเนี่ยค่ะนะอันนั้นในเตป้าซื้อขันได้โมยาเนี่ยค่ะยาก็ป้ารังยายาดีนางเฮอวิน อ่าหมายสี่ขีดหนึ่งสามศูนย์เฮก็ตีลงมือมือในเนี่ยค่ะนี่ก็ออกมาโหหนึ่งค่ะเนาะ อันไหนดีกว่าจอยดีอันอันลู กึ่งกลางคึกคักค่ะนะอันอันที่เตียงไว้เจ้านั่นค่ะนะอันไปเลยจอยออกมาเจ้านั่นตีกว่าจอยเต เตกูเวก็จอยตีนั่นอันตั้งเนี่ยค่ะกูกูกูในป่องก้อนไตว่าอุซาเปค่ะนะอ่าเตอุซาเปตีอันอ่าลูจอยแถมอ่อนตั้งอันคึกคักเจ้านั่นนี่ก็จอยแถมกว่านะคะ เย้าก็ห้องการไผ่ให้กังจุ้มลงปองจึงนูจี ลงปองจึงเมืองมันแทงผายหนึ่งนั่นน่ะนะอันใจคิงไม่อองไรเขา ลาดว่า เด็กกึดยืดปังตึกไว้ตาสองวงนะคะนะแต่เอาวันที่สามสิบ เลือนทวนสามมือในต่อถึงวันที่เอ่อสิบสองเลือนทวนสี่อันเตมาในเด็กกึดยืดไว้ปังตึกอันเป็นเนอแกอ่าซึกกล่องสี่ซึกมันให้ก็ภายหนูจียื้อกันได้ค่ะนะเด็กกึดยืดไว้โจข้าวนี่ค่ะเยาก็เดจอยแถมผู้ทบเพอิงสันแต่เดจอยแถมเดใจเงิน หมอกหนึ่งล้านอเมริกันดอลลาร์นะคะนะ เยาก็อันคนเจอ เอช ซี ดี เอ็ม เจอนั่นไหนก็สังเจอว่าเป็นนาตีอันลอดเพเนี่ยจึงเฮาออกมาจอยแถมพี่น้องคนเมืองพุทธเพเสกัมเนี่ยตึกส่วนออกลิก ลาดไว้หนังไหนคะนะเยาก็ <coughs> เว้งเจแกงค่ะนะอ่าศูนย์กลางลองเองสันในมันเป็นตีตึงเจแกงย้อนนั่นแหละเนื้อวิ่งเจแกงมาเร็วในอ่านักข่าวลาดออกมาว่า อ่าลู่เลียวกว่าใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเนี่ยค่ะนะปออันเลือเนี่ย อันดีมันปอกกึดหาค่ะลู่แล้วกำน้ำเนี่ยค่ะอ่าโคเก่าเจแก้งนั่นฮักตกก่อนในเฮาค่ะไรหัวค่ะเนาะอันกึดโคเหมาในก็อ่ำจังใจกันเนี่ยค่ะนะย้อนเปือมันแตกมันมันงากไว้เนี่ยค่ะนะอ่ำปอหับหับน้ำหนักเลยย้อนนั่นแหละเอ่อลองกว่าไปมาลองกว่ามาเนอแกตึงใจแกงเลยมันตะลีเมื่อเร็วแน่ไหลใจดังเฮอคำนำเกี่ยวเอาในค่ะเนาะอ่าในกอแทงหูนึงค่ะเยาก็เว้งใจแกงเมื่อเร็วแน่เปิงเป็นห้าแห้งหนาป่นตีบางอันก็ย้อนเบอร์มันมีอินเทอร์เน็ตเลยอ่ำขึ้นมาเหนือข่าวในค่ะนะอ่ามีผู้จอยแถมเข้าถึงเลยเต็มที่ในค่ะนะอ่าใจมลีเต้ๆว่าว่าค่ะอ่าอันที่เฮิรนกวนบางตีแน่ซ้ำโปแต่ละยินไอตู่ไอเนาออกมาเนี่ยค่ะเนาะย้อนเปิ้นมันมีผู้ใดเข้ากว่าจอยแถมเลยตัวตายฮะตัวอันเปิ้นมาเจ็บอยู่ห้าเจ้านั่นขำไว้เนี่ยก็มีตั้งน้ำเนี่ยค่ะนะอ่าในก็ตั้งอ่านข่าวตั้งมองมองเศร้าๆค่ะเนาะมันจังเฮ็ดถึงค่ะเนาะเพกึ่งกลางในเพสภาวะในภายก็อำน้ำหูไลในแลเนาะกึ่งกลางเปลี่ยนมาอ่าตึงเสแกงในเตอร์กว่าเฮเปิ้นสุดแล้วค่ะเนาะย้อนเปิ้นมันจำเฮเปิ้นค่ะนะตั้งตีศูนย์กลางตีแผ่นดินไหวแน่อ่าในก็แทงหูนึงค่ะเนาะยอก็ตีลาเซลค่ะนะตีลาเซลเมื่อว่าในจุ่มเกากัง เอ็ม เอ็น ดี เอ ออกลิกออกมาว่าตีเจเวงลาเซลในเตอ่ำปันขว้างจัดเฮ็ดอ่าปังป้อยอีสังเล่าเนี่ยค่ะเตกึดยืดปัดปังป้อยกูลองลองโฮมป้าอ่าปังป้อยซ้อนน้ำเนี่ยก็ป้อยปังป้อยมูลเซอร์กูลองลองในเตกึดยืดไว้เนี่ยค่ะนะเดี๋ยวจัดเฮ็ดป้อยอีสังยอก็เมื่อแล้วในตับจุ้มอ้อยหลีสามปีน้องออกลิกมาว่าอ่าเตโฮมมือกันจอยแถมพี่น้องทบเพลองอิงสันได้กว่าเมื่อเร็วก็เตเก็บเงินอ่าเก็บเงินในได้ก็ขำมักคันค่ะนะเขาเอาน้ำใจว่าเนี่ยค่ะอ่าเนื้อกาสามจุ้มในป้าจุ้มสังลาลาลาในจุ้มเกาก้าง เอ็ม เอ็น ที เอ เอ แล้วก็จุ้มอ่าจุ้มลอยค่ะนะจุ้มตะอ้าง ที เอ็น แอล เอ แล้วก็ป้าทางจุ้มรักแข่ง เอ เอ ค่ะนะสามจุ้มในออกลิกมาเมื่อว่าค่ะว่าเตห้อมมือกันเฮจอยแถมพี่น้องทบเพอ่าลองเองสั่นกว่าวันไหนคะนะเมื่อเร็วในเตเก็บเงินแต่หอมโคกของแล้วก็เตมาแจกจ่ายจอยแถมในปืนตีอันทบเพนี่ค่ะเดี๋ยวก็เฮากว่าแห่งหูนึงค่ะนะข่าวคืบหน้าลองลูกซุ้มย้อนแผ่นดินไหวตีโรงแรมเว้งอุ้มเป้าเอ่อเว้งอ่องปันนั่นค่ะนะนะโรงแรมฮอตแต่อ่องปันอ่าย้อนเปอมันกวนปังกว่าน้องย้อนแผ่นดินไหววันนั้นเหก็ลองลูกตายในมีกว่าเก้า <coughs> เก้าก้อเนี่ยค่ะนะเก้าก้อในปังว่านั่งยิงห้าก้อก้นใจสองก้อล้วนสองก้อเนี่ยค่ะหมัดเจ็ดเศร้าห้าก้อนั่งยิงสิบเจ็ดก้อก้นใจแปดก้อเนี่ยค่ะนะอ่าก้นนั้นตึกคำอยู่เนมันในตึกกระดุมหมกสิบปลายเนี่ยค่ะเมื่อเร็วก็ตึกคัดเจอจอยแถมออกมาอยู่ในคณะในกโหนึงอ่า เมื่อว่าในโหคำหมอกสามโมงสี่โมงออกลิงมากค่ะนะก้นลูกตายในมีกว่าเย้าอ่าจำจำสองเฮงในค่ะนะเมืองมันเนี่ยอ่าอันบาดเจ็บแต่ก็อืมหลายเฮงเอาค่ะเนาะมีมีตีลาดมาเนาะเมื่อเร็วก็ตึกขึ้นมาติ๊กๆเนี่ยนะก้อยกะว่าจุ้มอ่าเลียบเห็นจุ้มลงเหรียญภายหน้าเหรียญเมืองอเมริกันจุ้มคนคว้าเขานั่นขนาดนะรัฐ ยู เอส จี เอส ได้ล้ำคาดไว้ว่าแผ่นดินไหวปกในก้นเมืองมันเล็บเตลูกตายนำเหลืออันถังไว้เต้ๆก้นตายแลบอ่ำย่อมหมื่นก็วันไหนคะนะอ่าอาจจะเป็นไรอยู่ค่ะเนาะย้อนปืนมือเร็วในเนี่ยตกกว่าลูกกว่าหายกว่าในอันเฮิรนเตียงไว้ในน้ำเต้น้ำว่าค่ะนะมันจังหนับมันไปหู้เต้ๆนะมันเฮาแห้งเต้ๆว่าค่ะนะอันเป็นกว่านั่นนั่นก็เป็นข่าวลงลองดูซุ้มตาเมืองมันค่ะเนาะอ่าพี่น้องใต้เฮาเจอปลายเพอันลูกปอดหองกว่าอยู่เว้งหรือเจ้านั่นก็ใจคอมดีได้ค่ะเนาะอ่าบางก็ในในก้นฮู้จักค่ะในยังติดต่อมอะไรก็มีค่ะนะในก็เลยก้อยเลยเอาเจ้าเจอจอยย้อนสู้ส่งเมตตาเขาให้เขาตึกรถเพค่ะนะ <coughs> เย้าก็ย้อนเปอแห้งย้อนเองสันเนอ่าตีทุ่งหนองไฮยาเจเวงปอดอ่าเมืองไต้ปอดจานตีเจเวงยองห้วยในค่ะนะอ่ามีเฮิรนในค่ะนะเฮิรนก้นลู่แล้วกว่าหนึ่งเฮงเก้าปากเศร้าเจ็ดหลังในค่ะยาก็ก้นลู่ตายกว่าในมีห้าสิบปลายแล้วในค่ะนะอันในข้อมูลมันลูกดี The O Youth Organization เนี่ยก็เปิ้นเผาไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าค่ะนะเมื่อว่าคำว่าในการก้นลู่ซุ้มก้นลูกซุ้มสายใจห้าสิบปลายนั่นป้าก่อนลูกอ่อนกำน้ำเยาก็ก้นอ่ำแข็งแห้งในค่ะนะอ่าก้นอ่ำแข็งแห้งในหมายถึงก้นอ่ำอยู่ดีนั่นน่ะเนาะโอ้ยเฮิรนในเฮงปลายค่ะเนาะจำสองเฮงค่ะนะดูแล้วกันนะในก็จะดีจอมเต้ๆนี่ค่ะนะเยาก็ขันคำขึ้นเนมก้าเยาค่ะนะขันลิ้นปุนในค่ะเนาะปิลามีค่ะนะขันลิ้นปุนเนี่ยก็ขึ้นเต้ขึ้นว่าเนี่ยค่ะย้อนเปิดสังหลาเนี่ยโรงงานอันเฮ็ดออดหินปูนอันชื่อห้องว่าเอฟาในเลยกึดยึดไว้เนี่ยค่ะนะย้อนนั้นแหละอ่าขันมันแน่เมื่ออันตั้งแน่มีอยู่หมื่นปลายก้อยในเสตาก็ว่าเฮเองสันเย้าในขึ้นกว่าเป็น สองหมื่นเก้า เฮงในค่ะนะอ่าคันอันขายลุ่มมันอันลูกดีอันนั้นมันอ่าตีกอมันนี่มันปันค่ะนะสังเจอว่าออกมาปันมา สองหมื่นเก้า เนี่ยก็ก้นขายเจ้าในก็การเดี๋ยวเลยขาย สามหมื่น ปลายในนั่นนะมันกึ่งกลางขึ้นมาเป็นปุ่นในคณะในก็จะมีจอมว่าเลยเฮิรนเยลูกก้อยหลูใจหลูแม่ค่ะเนาะโอ้เนาะเพราะว่าอ่อนก้นเมืองมัน อ่าเยาก็มีทางข่าวอ่าเจ้าของเยเงินกัมปอสะค่ะนะอูอ่องโกวินออกมือจอยแถมพี่น้องผู้ทบเพย้อนเองสั่นอ่าตีอันคาลูกว่านั่นนะตีเว้งตนตีตีปอกติดโตเนี่ยค่ะนะตีปังอ่าตาลดอ่อนการเล็กวินดูแล้วกว่านั่นอ่าปันผู้ทบเพจอยแถมผู้ทบเพเนี่ยหนึ่งก็เหลือห้าแสนเนี่ยค่ะนะอ่ามือถอกมือถอกปันมือหลู่ปันนั่นน่ะเนาะเยาก็กว่าฮบทบตั้งอ่าโมยาตีห้องยาเขาเฮก็จอยแถมเงินนะคะนะอ่าปันแห้งเจอเนี่ยค่ะเยาก็ตีเว้งอ่องปันตีหอแต่อ่องปันอันจอยแถมจุ้มจอยแถมตีอ่องปันนั่นก็กว่าลูปันเงินหนึ่งปากแสนจอยแถมป้าเขานำตั้งกินเนี่ยค่ะอันนี้ก็ลูกตีเอ่อเป็ชเยเงินกับบ่จ่ายก็ปืนผ่ามาค่ะนะอ่าคันคำได้ก็ตึงมีเหมือนเก่าไอ้ค่ะเนาะเจ็ดสิบแสนขันเงินก็เหมือนเก่าไอ้ค่ะอ่าข้าวยำก็เตรียมเอาค่ะไม่ส่งกูก็ค่ะ.